Allora.
ห้องต่อก้นถึงเครื่องบินค่ะพี่น้อง วันนี้เราบินไปกรุงเทพกันนะคะ
Everything.
<laughs> เราจะกลับสวิตแล้วเนาะค่ะมื้อนี้บินไปนอนกรุงเทพคืนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่สนามบินอุบล เราก็ลองท้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องข้างบน ไทยเวียดเจ็ตค่ะพี่น้อง ลองท้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเครื่องก็สิออกแล้วอีกประมาณ50นาทีเนาะค่ะเนาะ Go home พ่อใหญ่นิกบ่อยากกลับบ้านพี่น้อง <laughs> เบิ่งสภาพ บ่อยากกลับบ้าน ท่าเครื่องค่ะนั่งท่าเครื่อง ถ้าเครื่องออกเดี๋ยวเราบินไปกรุงเทพกันไปนอนพักอยู่คืนหนึ่งเนาะค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องสักที เครื่องดีเลย์ตั้งนาน
ไอ หายใจติดขัด กรุณาติดต่อพนักงานคอมเพรสเซอร์ต้อนรับของเรา During COVID-19 outbreak, we suggest you to wear a protective
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว รอรับกระเป๋าค่ะ Happy. My husband happy. They want he happy to go back to Switzerland.
Really, very happy.
See you soon. Including อันนี้แถมฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ใครอยากได้มาเอาเด้อแถมฟรี including เป็นอย่างเราต้องกลับมาพักรอบที่สองเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสะอาดและก็น่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ Do you think how much you pay? You remember?
Yeah.
1,600 or something.
For 2 days, 3,000 something.
อ๋อ สาม สองมื้อ3,000กว่าแต่ว่าบ่ได้รวมอาหารเช้าเนาะ เพราะว่าเราตอนเช้ามื้อเช้าเราจะไปกินข้าวหม้องอื่นเนาะ อีกเช้ามื้อหนึ่งเราก็คือเราอยู่ใกล้ๆตลาดจตุจักรเนาะเราย่างไปแป๊บเดียวเนาะค่ะ The best West Tem Best Western เนาะค่ะพี่น้อง เฮากลับมารอบที่สองเพราะว่าเฮาประทับใจโรงแรมแล้วก็สะอาด น่าอยู่นำเนาะค่ะบ่มันบ่สกปรกเนาะ มีหลายโรงแรมที่ ราคานี่แต่ก็สกปรก อันนี้เฮาจอง2คืนเนาะ3,000กว่า นะคะพี่น้อง
For the internet, I can't ask.
You can try or we can call moment. Can be there or over there. They have Wi-Fi, this, that password. The Best Western จตุจักรเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละเฮาคือกลับมารอบสองเพราะว่ามันน่าอยู่ค่ะพี่น้อง แถวนี้เป็นเขตจตุจักรมาเนาะ อันนี้เฮาอยู่ข้างล่างเฮาก็แนมบ่ค่อยเห็น ย่างไปตลาดจตุจักรก็บ่พอ4-5นาทีเนาะค่ะ วิวข้างล่าง นี่ล่ะค่ะเป็นหยังเฮาคือกลับมาเนาะ The Best Western จตุจักร ห้องสะอาดน่าอยู่ ห้อง สะอาดน่าอยู่ ชั้น 14 ห้อง066เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลาย ๆสำหรับการรับชมค่ะพี่น้อง ประทับใจเนาะผู้ใดพามาแถวจตุจักรก็มาพักนี่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสะอาดอีหลี สมกับราคาค่ะพี่น้อง หมายถึงว่า บางหม้องในทั้งในกรุงเทพน่ะราคานี่แต่ว่าสกปรกก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีนั่งห้อยสามีนั่งแล้ว